สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู วิธีและขั้นตอนการทำ พื้นอีพ็อกซี่นะครับ เรามาดูวัสดุก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะมี primer นะครับ อัตราส่วนผสม1:2นะครับ มีสองชนิด A กับ B นะครับ แล้วก็ผสมทินเนอร์ หน่อยครับ อัตราส่วนประมาณ 10% เรามาดูห้องที่กำลังทำนะครับ นี่ครับช่างกำลังทำอยู่ครับ ลงรองพื้นด้วย primer นะครับ พื้นต้องเป็นพื้นที่สะอาดพื้นขัดมันไว้นะครับ ไม่มีรอยร้าว นะครับ ครับผม วันนี้จะลง2ขั้นตอนก่อนใช่ไหมครับท่านก็คือลงไอตัว primer รองพื้น
แล้วก็ปรับพื้น
แล้วก็ปรับพื้น ก็คือ วันนี้2ขั้นตอนพรุ่งนี้จะมาลงอีก2ขั้นตอนจบ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายทีละขั้นตอนให้ชมก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังไล่รองพื้น primer ขั้นตอนที่1นะครับ แต่ขั้นตอนที่2เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันอีกทีหนึ่งครับผม ขั้นตอนที่2ก็โรยทรายนะครับ โรยทราย โรยทราย ทรายกันลื่นใช่ไหมครับทราย
ใช่ครับ
เพื่อ ครับ